สวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับผมอยู่โฮม merrust และตอนนี้เราก็อยู่กันใน Minecraft กันนะครับนะ และในวันนี้นะครับผมก็จะพาไปดู 13 บั๊กมหาประลัยในเกม Minecraft ซึ่งผมก็จะระบุเวอร์ชันด้วยว่าบั๊กตัวไหนมันใช้ได้ในเวอร์ชันไหน โอเค มันจะมีอะไรกันบ้างแล้วก็ไปดูกันเลยไป้าย เย่หากท่านผู้ชมกำลังประสบปัญหาเล่นเกมมือถือและกระตุก หรือมือถือเก่าที่ใช้งานไปเรื่อยๆและมีอาการค้าง ผมขอแนะนำแอป Nox Booster จะเป็นแอปที่จะช่วยในการจัดการมือถือของคุณนั้นให้เร็วขึ้น ซึ่งก็จะมีฟังก์ชัน Boost RAM จะช่วยเคลียร์ข้อมูลที่ไม่จำเป็นออกจากแรมให้มือถือนั้นทำงานได้เร็วขึ้น หรือจะเป็นการเร่งความเร็วเกม ซึ่งจะช่วยปิดแอปที่ทำงานอยู่เบื้องหลังทำให้มือถือของคุณนั้นสามารถเล่นเกมได้เต็มที่ เหมาะสำหรับสาย gamer โดยเฉพาะ หรือฟังก์ชันพื้นฐานก็มีเหมือนกันนะ อย่างเช่นล้างไฟล์ขยะ จะทำให้มือถือของคุณนั้นมีพื้นที่จัดเก็บข้อมูลเพิ่มมากขึ้นทำให้เครื่องเบาทำงานไม่หนัก หน้าเมนูต่างๆของแอปนี้ผมบอกได้เลยใช้งานง่ายมาก และไม่มีโฆษณาด้วยนะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คำอธิบายวิดีโอ และถ้าชอบแอปนี้ก็อย่าลืมกดให้ 5 ดาวกันด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่บั๊กตัวแรกกันนะครับนะ ซึ่งบั๊กนี้จะใช้กับเวอร์ชัน1.17 ซึ่งมันจะเป็นบั๊กที่เลวระยำมาก ซึ่งถ้าหากคุณสังหารวิลเลเจอร์ในขณะที่มันถือสินค้าอยู่ จะมีโอกาสอยู่ที่ 8.5% ที่มันจะ drop สินค้านั้นออกมา ยิ่งถ้าเป็นตัวที่มี enchant ดีๆ คือแบบได้ของดีมาก แต่อย่าไปหาทำนะ มันไม่ดี ตัวที่ 2 ยังอยู่ในเวอร์ชัน1.17 เหมือนเดิม แต่รอบนี้จะเกี่ยวกับการใช้งาน Anvil ซึ่งถ้าหากคุณทำให้ช่องเก็บของของคุณเต็ม และเปลี่ยนชื่อไอเทมนอกเหนือจากนั้นซ้ำไปซ้ำมาทำไปเรื่อยๆจนกว่า Anvil จะพัง ซึ่งถ้า Anvil พังปุ๊บ ไอเทมก็จะเด้งออกมาเป็น 2 ชิ้น บอกได้เลยเป็นอะไรที่สุดยอดมาก ตัวที่ 3 ในเวอร์ชัน1.17 ปกติแล้วการไป The End ครั้งแรกนั้น คุณอาจจะต้องเตรียมอุปกรณ์ดีๆไปล่ามังกรใช่ไหมครับ แต่ในเวอร์ชันนี้ไม่ เพราะถ้าหากคุณเข้าไปที่มิติ The End ครั้งแรก และรีบวาง End Crystal ลงใน Obsidian Platform ทันที รีบวางก่อนที่คุณจะเห็นหลอดเลือดมังกรอะนะ คุณก็ไม่จำเป็นต้องสู้กับ Ender Dragon แล้ว เพราะมันไม่เกิด และคุณก็ยังสามารถกลับบ้านได้แบบสบายใจอีกด้วย เพราะว่าทางออกนั้นเปิดอยู่ แล้วก็นั่งดู End Credit แบบสบายใจ ตัวที่ 4 ลองขยับมาเวอร์ชันเก่าๆ1เวอร์ชันกันบ้าง ซึ่งจะเป็นของเวอร์ชัน1.16.5 ในรอบนี้คุณสามารถใช้โลมาในการปั๊มไอเทมได้ ซึ่งถ้าหากคุณวางไอเทมจะเป็นไอเทมอะไรก็ได้ เอาไว้ด้านหลังประตูมิติ หลังจากนั้นก็ทำการดันโลมา ในขณะที่มันอยู่ในน้ำ พยายามให้ส่วนหัวของมันนั้นใกล้ไอเทมที่สุด ซึ่งถ้าคุณทำสำเร็จ โลมาจะหยิบไอเทมที่อยู่ด้านหลังประตูมิติได้ และถ้ามันเข้าประตูมิติปุ๊บ ไอเทมที่มันหยิบเอาไว้มันก็จะได้ขึ้นมา 2 ชิ้น ซึ่งเป็นอะไรที่สุดยอดมาก รู้สึกว่าบั๊กปั๊มไอเทมกับเกม Minecraft นี่เหมือนของคู่กันเลยนะ และก็น่าจะมีเรื่อยๆด้วย ตัวที่ 5 ยังอยู่ในเวอร์ชัน1.16.5 เหมือนเดิม แต่ในรอบนี้จะอยู่ใน biome Swamp ในแหล่งน้ำที่มีดินเหนียว ซึ่งคุณสามารถใช้ในการหาเพชรได้ โดยการหันหน้าไปที่ทิศใต้ หรือก็คือแกน Z บวก จากนั้นก็ mark จุดกึ่งกลางของดินเหนียว แล้วก็ต่อบล็อกไปที่ทิศใต้ 6 บล็อก ให้อยู่ในเขต chunk ของตัวเอง ซึ่งถ้าคุณขุดดิ่งลงไปในบล็อกที่ 6 มันจะมีโอกาสสูงมากที่คุณจะเจอเพชรในนั้น แต่ว่าถ้าเป็นกรณีที่ด้านหน้าเป็นจุดสิ้นสุดของเขต chunk ก็ให้เคลื่อนที่ไปทิศตรงกันข้ามของขอบ chunk เดิม และต่อบล็อกต่อไปจนกว่าจะนับได้ 6 จากนั้นก็ขุดดิ่งลงไปเลย มีโอกาสเจอเพชรสูงมาก แต่ถามว่าโอกาสไม่เจอมันมีไหม มันก็มีแหละ แต่ว่าเจอมันเยอะกว่า โอเค ต่อไปนี้เรามาเข้าสู่เวอร์ชัน Snapshot กันดีกว่า ซึ่งมันจะเป็นเวอร์ชันที่มีบั๊กแบบบันเทิงสุดๆไปเลย มาเริ่มกันที่ Snapshot 20W14A ถ้าหากคุณขี่ Strider สไลด์กับกำแพงด้านข้าง จะทำให้มีความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มมากขึ้น แต่มันก็อาจจะมีชะงักบ้างเป็นบางครั้ง ตัวที่ 7 ในเวอร์ชัน Snapshot 20W14A ในเวอร์ชันนี้ถ้าหากคุณตายเมื่อไหร่ และเกิดใหม่อีกรอบ คุณก็จะไม่สามารถขยับไปไหนได้ทำได้เพียงแค่ยืนอยู่เฉยๆ แล้วก็ส่องไปรอบๆ หรือไม่ก็ต่อยตัวเองจนตาย ซึ่งถ้าคุณตายรอบนี้ ตัวละครของคุณก็จะกลายเป็นผีที่อยู่เฝ้าที่เดิมไปตลอดกาล ที่จริงคุณแค่อยู่ในโหมด Spectator แต่แค่ติดบั๊กควบคุมตัวละครไม่ได้ ตัวที่ 8 เวอร์ชัน Snapshot 20W13A ถ้าหากเข้าไปที่มิติ The End คุณก็จะพบกับมิติ The End ที่กลายเป็นสถานที่ที่แบบใหญ่เวอร์วังอลังการมาก คุณจะเห็นมังกรบินซึมเข้าไปในเกาะ และก็ obsidian pillar ที่คุณไม่จำเป็นต้องทำลายมันก็ได้ หรือจะลองเข้าไปที่ Gateway คุณก็จะพบว่าเกาะต่างๆของใน The End นั้น มีขนาดใหญ่เวอร์วังอลังการเหมือนเกาะหลักเลย ถ้ามันมีในเวอร์ชันหลักมันจะเป็นอะไรที่บ้ามาก ตัวที่ 9 Snapshot 21W05A คุณสามารถทำลาย bedrock หรือบล็อกต่างๆ ได้ โดยการใช้ Drift Leaf และเร่งให้มันโต มันก็จะโตทะลุบล็อกไปเลย ตัวที่ 10 Snapshot 21W03A ถ้าหากคุณวาง Growing Lichen ลงในบ่อลาวา ตัวลาวาจะถูกแทนที่เป็นน้ำ และคุณก็สามารถใช้วิธีนี้ใน Nether ได้ด้วยนะ เป็นอะไรที่สุดยอดมาก ตัวที่ 11 Snapshot 18W31A ถ้าหากมีบล็อกอะไรหล่นใส่ตัวผู้เล่น ผู้เล่นก็จะตกโลกทันที รวมไปถึงการทำให้ม็อบหรือตัวอะไรต่างๆ ติดอยู่ในบล็อกแบบไหนก็ได้ ไม่จำกัดวิธี ก็จะทำให้ตกโลกเช่นกัน แต่ถ้าหากคุณคิดว่าบั๊กของ Snapshot นั้นบันเทิงแล้ว ในเวอร์ชัน Release นั้นก็มีบั๊กที่บันเทิงกว่า Snapshot เช่นกัน ซึ่งก็คือเวอร์ชัน 1.13.2 นั่นเอง น่าจะเป็นเวอร์ชัน Release ที่ Engine เกมมีปัญหามากที่สุดเลยก็ได้ แต่ว่านั่นไม่ใช่ประเด็น ซึ่งบั๊กในรอบนี้คุณสามารถใช้ประตูมิติใน Nether ในการเคลื่อนที่ระยะทางที่เวอร์วังอลังการได้ แบบไม่ต้องใช้สูตรด้วย ซึ่งก็คือการสร้างประตูมิติไว้บนหลังคา Nether หลังจากนั้นก็ปรับเป็นโหมดเอาชีวิตรอด เข้าไปที่ประตูมิติ จากนั้นก็ให้โยน Ender Pearl และรีบออกมา ผ่านไปสักพักคุณก็จะถูก teleport ไปในระยะทางที่ไกลๆ ซึ่งมันจะเป็นเลขคูณ 8 จากพิกัดที่คุณอยู่ในครั้งที่แล้ว ซึ่งถ้าคุณทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆสัก 8 รอบเป็นขั้นต่ำ มันจะทำให้คุณสามารถเดินทางไปถึงสุดขอบโลกได้เลย หรือประมาณพิกัด 30 ล้าน ซึ่งก็ใกล้เคียงอะนะ แบบไม่ต้องใช้สูตร และคุณก็ยังสามารถออกมาใน Nether ได้ปกติได้นะ มาเดินเล่นชม World Border ได้ และต่อไปนี้ก็จะเป็นบั๊กตัวสุดท้ายที่เรียกได้ว่าอันตรายโคตรๆเลยก็ว่าได้ ซึ่งมันจะอยู่ในเวอร์ชั่นก่อนเวอร์ชัน 1.12 ทั้งหมดเลย เวอร์ชันลูกรักสาย PVP ก็คือหนึ่งในนั้นเช่นกัน ซึ่งก็คือถ้าคุณอยู่ในโหมดผู้เล่นหลายคน และที่อยู่ตรงนั้นก็คือเจ้าของเซิร์ฟ ส่วนตัวละครที่ผมเล่นอยู่นั้นเป็นตัวที่เชื่อมต่อเข้ามา ถ้าหากคุณเปิดประตูมิติ The End และเข้าไปนอนใต้ประตูมิติ จากนั้นถ้าคุณตื่นขึ้นมา คุณก็จะเข้าไปที่มิติ The End ผ่านไปสักพัก ทุกคนที่อยู่ในโลกนั้นก็จะหลุดจากการเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์ ส่วนเจ้าของเซิร์ฟนั้นเกม crash ครับผม หลุดทุกคนแน่นอนถ้าเป็นขนาดนี้ และสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงนี้กันนะครับนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายเสยครับ bye เย่อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ ส่วนที่เห็นอยู่ตรงปกคลิปนี่คือแบบผมเอาดินมาต่อแบบมั่วๆเฉยๆนะ ไม่ได้แบบคิดอะไรเลย จู่ๆก็วางแบบ แล้วมันก็ดูสวยดี นี่ปกคลิป ชิบ <laughs> ได้ไงครับเนี่ย